ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตื่นเถิด ลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาปเพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเนที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผรุสวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปราปะ เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทาน อาชีวตมรรคศีล ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์ เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิโสกทัสนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะ ธารณะ มันดนะ วิภูสนัฏฐานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะ มหาสยนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะ รัชตะปฏิคหนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบถสิบ งดเว้นจากอกุศลกรรมบถสิบ เจริญบารมีสิบ เจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบ เจริญโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการ อันประกอบด้วย สติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจ และปลอดภัยกันอยู่พร้อมที่จะก้าวเดินตามโลกียมรรคเพื่อเข้าถึงโลกุตตรมรรคค่ะในการเจริญภาวนาด้วยการศึกษาพระสัทธรรมนั้น เป็นเบื้องต้นของโยนิโสมนสิการตามพระธรรมคำสอนเพื่อเพิ่มพูนสัมมาทิฏฐิค่ะ ซึ่งเป็นธรรมะหมวดสำคัญอย่างยิ่งของกุศลธรรมทั้งปวงเพราะสัมมาทิฏฐิเข้าไปในกุศลธรรมเหล่าใดแล้วก็มีแต่จะเพิ่มพูนไพบูลย์เข้าถึงสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติและสัมมาสมาธิเป็นที่สุดนั่นเองค่ะ ขณะนี้เราร่วมกันศึกษาในอัตถกถาสัพพาสวะสังวรสูตร ว่าด้วยอาสวะที่จะพึงละได้เพราะการสังวรซึ่งเป็นข้อที่สองค่ะ ซึ่งเป็นข้อปฏิบัติเบื้องต้นของโสดาปัตติมรรคข้อที่หนึ่งที่ทรงตรัสไว้แล้วและของมรรคสามที่จะตรัสในตอนนี้ โดยเรียกว่าอาสวะละได้เพราะการอบรมทั้งหมดเหล่านั้น ขอสาธยายต่อนะคะความจริงคำว่าพิจารณาแล้วโดยแยบคายในวงเล็บปฏิสังขาโยนิโส ความว่าพิจารณาคือทราบได้แก่เห็นเฉพาะโดยอุบายคือโดยถูกทางก็ในที่นี้การพิจารณาเห็นโทษในความไม่สังวรพึงทราบว่าเป็นการพิจารณาโดยแยบคายก็การพิจารณาโดยแยบคายนั้นพึงทราบโดยในแห่งอาทิตตปริยายสูตรเป็นต้นว่าภิกษุทั้งหลายจักขุนสีที่ภิกษุทะลวงแล้วด้วยหลาวเหล็กอันร้อนโชนรุ่งโรจน์โชติช่วงยังประเสริฐกว่า ส่วนการถือเอานิมิตโดยอนุพยัญชนะในรูปที่จะพึงรู้ด้วยจักษุไม่ประเสริฐเลย ในคำว่าเป็นผู้สำรวมแล้วด้วยความสำรวมในจักขุนสีอยู่ในวงเล็บจักขุนทริยะสังวระสังวุโตวิหารตินี้มีอธิบายว่าอินทรีย์คือจักษุ ชื่อจักขุนสีที่ชื่อว่าสังวรเพราะกั้นไว้อธิบายว่าเพราะปิดคือกั้นไว้ได้คำว่าสังวรนี้เป็นชื่อของสติการสำรวมในอินทรีย์คือจักษุชื่อว่าการสำรวมจักขุนสีดุจคำเป็นต้นว่า กาในท่าน้ำเต่าในบ่อน้ำกระบือในป่า การสำรวมในทวารทั้งห้าจึงไม่ใช่มานั่งปิดตาปิดหูอย่างที่เข้าใจกันนะคะแต่หมายถึงเป็นผู้มีสติ เมื่อเห็นเมื่อได้ยินเป็นต้นก็ให้เป็นไปในทานในศีลในสมถะหรือวิปัสสนาอย่างใดอย่างหนึ่งที่พระบรมศาสดาผู้สูงสุดนั้นได้ตรัสสอนไว้ดีแล้วนะคะด้วยสติที่ยกอารมณ์ต่างๆเหล่านั้นให้ปัญญาได้พิจารณาและบุคคลผู้จะมีความรุ่งเรืองในพระศาสนานี้พระองค์ก็ตรัสไว้ว่า ไม่ควรถือเอานิมิตโดยอนุพยัญชนะในรูปต่างๆเช่นสีเสียงกลิ่นรสเป็นต้น เช่นเมื่อได้ยินแล้วก็ไม่ใช่เพียงเพ่งว่าเสียงที่ได้ยินนั้นเป็นเสียงที่ไพเราะเสนาะโสตมัวแต่นั่งแยกว่านั้นดนตรีเสียงนั้นเสียงนี้นะคะแต่หมายถึงได้ยินเสียงก็ประมาณว่าได้ยินนั้นคือไม่เป็นไปด้วยตัณหามานะและทิฏฐิแต่เป็นไปด้วยการพิจารณาว่าเสียงเกิดด้วยเหตุปัจจัยเหล่าใดเหล่าหนึ่งและเมื่อเกิดด้วยเหตุปัจจัยแล้วย่อมไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอยู่บ่อยๆเนืองๆรวมทั้งเป็นไปในทวารตาหูจมูกลิ้นและกายค่ะการสังวรนั้นจึงจะปิดกั้นไม่ให้อกุศลจิตเกิดขึ้นได้ดังที่กล่าวไปแล้วที่พระองค์เปรียบเทียบเอาไว้ว่าประดุจกาในท่าน้ำเต่าในบ่อน้ำกระบือในป่าค่ะ ในคำว่าจักขุนทริยาสังวรสังวุโตวิหารตินั้นการสำรวมหรือการไม่สำรวมในจักขุนสีย่อมไม่มีแม้ก็จริงถึงอย่างนั้นสติหรือความหลงลืมสติย่อมไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยจักขุประสาท อีกอย่างหนึ่งในการใดรูปารมณ์มาสู่คลองจักษุในการนั้นเมื่อภวังคจิตเกิดขึ้นสองครั้งแล้วดับไปมโนธาตุฝ่ายกิริยาเกิดขึ้นให้กิจแห่งอาวัชนะสำเร็จแล้วดับไปต่อแต่นั้นจักขุวิญญาณเกิดขึ้นในทัศนกิจสำเร็จแล้วดับไปต่อแต่นั้นมโนธาตุฝ่ายวิบากเกิดขึ้นให้สัมปติชนะสำเร็จแล้วดับไปต่อแต่นั้นมโนวิญญาณธาตุอันเป็นอเหตุกะวิบากเกิดขึ้นให้สันติรณกิจสำเร็จแล้วดับไปต่อแต่นั้นมโนวิญญาณธาตุอันเป็นอเหตุกะฝ่ายกิริยาเกิดขึ้นให้โวทัพพนกิจสำเร็จแล้วดับไปในลำดับนั้นชวนจิตย่อมแล่นไป ชวนกิจแล่นไปกี่ขณะคะจำได้แล้วใช่ไหมคะคือเจ็ดขณะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ชัดนะคะว่าในอรรถกถานั้นท่านแสดงถึงวิถีจิตทางปัญจทวารให้รู้ตามความเป็นจริงว่าไม่มีเราทำกิจเห็นไม่มีบุคคลอื่นเห็นไม่มีหญิงไม่มีชายแต่เป็นการหมุนไปแห่งธรรมะนั้นๆเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นการเข้าไปยึดไปถือว่าเป็นเราเห็นซึ่งนั้นก็คือไปคิดว่าจิตนั้นทำกิจเห็นหรือเมื่อเห็นแล้วเราชอบนั้นก็คือชวนะที่ทำกิจนั้นๆเท่านั้นเองท่านจึงแจกแจงออกมาในวิถีทางปัญจทวารซึ่งเราเคยศึกษากันมาแล้วก็มาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อภวังคจิตเกิดขึ้นสองครั้งแล้วดับไปภวังคจิตสองครั้งนั้นคืออะไรนะคะภวังคจรณะ ซึ่งเมื่อแสงหรือที่เรียกว่ารูปนั้นมากระทบจักขุประสาทนั้นก็จะมีจิตรับรู้ซึ่งเป็นภวังคจิตดวงแรกคือภวังคจรณะอันนี้ไม่รวมอตีตภวังค์นะคะ นับตั้งแต่ภวังคจรณะเมื่อภวังคจรณะลับแล้วก็ดับไปเพราะจิตแต่ละดวงนั้นมีอายุของมันและเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดาซึ่งเป็นช่วงสั้นมากนะคะ เมื่อภวังคจรณะดับไปนั้นแหละจิตดวงต่อไปจึงจะเกิดขึ้นได้ซึ่งเป็นจิตตนิยามนะคะว่าจิตดวงเก่าดับไปจิตดวงใหม่จึงจะเกิดขึ้นเป็นปัจจัยซึ่งกันและกันค่ะโดยอนันตรปัจจัยจิตดวงใหม่ที่เกิดขึ้นก็รับกระทบแสงเหมือนเดิมก็คือภวังคูปเฉทะซึ่งขณะนี้ก็เป็นภวังคจิตสองดวงที่เกิดแล้วก็ดับไปสืบต่อกันไปก็เข้าสู่ปัญจทวาราวัชนะจิตซึ่งเป็นมโนธาตุกิริยาจิตเกิดขึ้นทางตาก็เรียกว่าจักขุทวาราวัชนะจิตทางหูก็เรียกว่าโสตทวาราวัชนะจิตก็เปลี่ยนไปในห้าทางนั้นเองตามชื่อของวัตถุนั้นๆนะคะ เมื่อจิตดวงนี้ทำกิจอาวัชนะคืออะไรคะก็คือกิริยาที่ยังภวังค์ให้เปลี่ยนไปนะคะเพื่อสืบต่อจิตดวงใหม่นั้นก็คือจะเกิดจักขุวิญญาณ จักขุวิญญาณนี้ก็เป็นจิตชาติวิบากไม่มีใครอีกนะคะเป็นแค่จิตเห็นที่เกิดขึ้นด้วยอำนาจกรรมเก่าหรือกรรมที่มีในชาตินี้ที่ได้ทำไปแล้วอันเกิดจากชวนะดวงที่หนึ่งเป็นปัจจัยค่ะเราไม่สามารถจะอย่างรู้ได้ว่ากรรมในชาติไหนนะคะอาจจะเป็นชาติที่สองหรืออดีตอันยาวไกลเป็นปัจจัยให้จักขุวิญญาณเกิดขึ้นและเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ทำทัศนกิจนั้นหมายถึงคือทำจิตเห็นนั้นเองนะคะลืมตาขึ้นมาก็เห็นสิ่งนั้นๆด้วยอำนาจปัจจัยค่ะไม่ใช่ด้วยอำนาจความปรารถนาอยากเห็นอยากได้ยินเหล่านี้นะคะที่เราเคยคิดว่าเราอยากเห็นแล้วเราก็ได้เห็นนั้นแท้ที่จริงขณะนั้นอำนาจของเหตุในอดีตหรือในปัจจุบันดังที่กล่าวเมื่อกี้เป็นปัจจัยค่ะไม่ใช่อยากจะเห็นก็ได้เห็นอย่างที่คิดเพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจอย่างนี้ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงอันเป็นจักขุวิญญาณก็ตามวิถีจิตเหล่านี้เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยหากไม่มีเหตุปัจจัยที่เหมาะสมแล้วจิตแต่ละดวงเหล่านี้ก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้และสามารถถ่ายถอนความยึดมั่นว่ามีเราไม่มีเราเลยค่ะมีจิตที่เป็นปัจจัยซึ่งกันและกันโดยอาศัยอำนาจในอดีตและอำนาจในปัจจุบันทั้งที่เป็นไปด้วยวัตถุคือจักขุทวารที่ยังดีอยู่มีแสงมากระทบและมีมนสิการจักขุวิญญาณจึงเกิดขึ้นโดยธรรมะสามประการนี้เรียกว่าอะไรคะผัสสะเห็นไหมคะว่าไม่มีใครเห็นแต่การเห็นนั้นเกิดขึ้นด้วยอำนาจปัจจัยแม้ในปัจจุบันและอดีตเป็นปัจจัยค่ะ จะอยากหรือไม่อยากก็ต้องเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยนั้นๆค่ะเราจะมาบังคับบัญชาตั้งความเป็นตัวตนว่าเราทำได้นั้นไม่ใช่ความจริงค่ะต้องเข้าใจสัจจะคือปฏิจจสมุปบาทคือความเป็นเหตุเป็นผลของธรรมะทั้งปวงเหล่านี้ว่าย่อมเกิดขึ้นโดยอาศัยปัจจัยค่ะแม้จักขุวิญญาณแค่เพียงหนึ่งดวงก็ไม่มีเราเลยค่ะ แต่เพราะเหตุที่ว่ามีอวิชชาเป็นปัจจัยไงคะสังขารที่ทำเอาไว้ในอดีตหรือในชาติปัจจุบันที่เป็นชวนะดวงที่หนึ่งนั่นแหละเป็นปัจจัย ด้วยเหตุแห่งอำนาจของกรรมที่ทำเอาไว้หรือที่เรียกว่าสังขารนั่นเองฉะนั้นเมื่อเราค่อยๆคลี่คลายออกมาด้วยความเห็นที่ถูกต้องด้วยสัมมาทิฏฐิที่พระบรมศาสดานั้นทรงค่อยๆแจกแจงธรรมะเหล่านี้ให้เราได้เรียนรู้เราก็จะค่อยๆถ่ายถอนความเห็นผิดว่าเพราะอวิชชาเพียงตัวเดียวมีตัณหายึดโยงจึงเป็นปัจจัยแห่งสังขารเมื่อสังขารที่ทำเอาไว้ยังมีปัจจัยอยู่ก็จะเป็นปัจจัยให้วิญญาณเกิดขึ้นก็คือจักขุวิญญาณโสตวิญญาณมโนวิญญาณเป็นที่สุดใช่ไหมคะซึ่งเป็นจิตชาติวิบากนั่นเองและการทำกิจเหล่านั้นก็เกิดขึ้นได้ด้วยเหตุในปัจจุบันคือจักขุปสาทะยังดีอยู่มีแสงมากระทบหรือที่เรียกว่าวัณรูปมีมนสิการในแสงนั้นและจักขุวิญญาณจึงเกิดขึ้นได้ไม่ต้องอาศัยอำนาจปัจจัยที่เป็นพระเจ้าหรือผู้สร้างใดๆค่ะหากเราพิจารณาไล่ตามปฏิจจสมุปบาทตามธรรมะที่พระองค์ทรงตรัสเอาไว้แล้วเราจะค่อยๆถ่ายถอนความเห็นผิดว่ามีผู้สร้างแท้ที่จริงเกิดจากความเป็นปัจจัยของธรรมะเหล่านั้นเป็นกระแสนั้นเองค่ะแค่อาศัยอวิชชาก็เหลือพอที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นใช่ไหมคะและมีตัณหายึดโยงมาสู่ภพแล้วภพเล่าจะอาศัยใครให้ลำบากลำบนล่ะคะในเมื่อธรรมะเหล่านั้นทำกิจของมันโดยธรรมะซึ่งลักษณะของธรรมะเหล่านี้ครอบงำโลกอยู่แล้วค่ะมันเป็นอย่างนี้โดยธรรมะดังที่พระองค์ตรัสไว้ว่าจะมีการบังเกิดของพระองค์หรือไม่บังเกิดก็ตามธรรมะเหล่านี้ก็หมุนไปอยู่แล้ว เป็นไปตามกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทแต่การบังเกิดของพระบรมศาสดานั้นเป็นเหตุแห่งการดับกองทุกข์ทั้งปวงเหล่านี้ค่ะด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ